สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทานเนื้อของอะโวคาโดหมดแล้วเราอย่าไปทิ้งเม็ดค่ะ เราสามารถนำมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์และเรายังสามารถนำเมล็ดของเขาทำเป็นน้ำหมักได้อีกด้วยค่ะ เพราะในเมล็ดของอะโวคาโดก็จะอุดมไปด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และโบรอนค่ะ ก็จะมีวิตามินที่มากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำน้ำหมักเพื่อไปรดต้นพืชผักสวนครัวกันค่ะ วิธีที่เราทำก็คือเราจะนำเมล็ดของอะโวคาโดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ เนื้อของเขาค่อนข้างจะแข็งสักหน่อยนึงค่ะ เราก็จะค่อยๆหั่นค่ะ นี่ค่ะที่เราหั่นเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปปั่นหรือว่านำไปตำค่ะ เพื่อให้น้ำยาเขาออกมาค่ะ ถ้าเป็นการปั่นก็จะดีมากเลยค่ะ น้ำยาก็จะออกมาเยอะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาแช่ในน้ำประมาณ 1 ลิตรค่ะ เราแช่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะแช่ให้ตัวยาเขาออกมาค่ะ น้ำของเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เราก็จะใส่ตัวช่วยค่ะ นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เราใส่ไป 3 ช้อนค่ะ เพื่อให้เขาย่อยตัวยาออกมาเยอะๆค่ะ เราจะหมักทิ้งเอาไว้ก่อน ประมาณ 1 คืน เราค่อยนำมาใช้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะใช้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าต้องการให้น้ำยาออกดี เราก็ควรที่จะหมักไว้ 1 คืนค่ะ แล้วเราก็นำมารดต้นพืชผักและผลไม้ของเราค่ะ สามารถรดได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวหรือไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เราก็มารดฝรั่งของเราค่ะ ก็จะช่วยให้เขาเป็นพุ่มใหญ่และออกดอกดีค่ะ และนี่ก็คือต้นมะละกอของเราค่ะ เราก็จะรดที่โคนต้นเขาเลยค่ะ ก็จะช่วยให้มะละกอของเรามีการแตกแขนงที่เยอะมากเลยค่ะ มะละกอต้นนี้ของเราก็เพิ่งปลูกไม่นานค่ะ เมื่อเรารดด้วยน้ำหมักอะโวคาโดอยู่เป็นประจำก็จะทำให้เขาออกดอกเร็วค่ะ นี่เขาก็เริ่มที่จะออกดอกให้เราแล้วค่ะ เป็นการเร่งการเจริญเติบโตให้เขาเติบโตได้ดีต้นแข็งแรงค่ะ และนี่เป็นผักบุ้งแก้วของเราค่ะ ก็จะลดลงไปด้วย ก็จะช่วยให้เขามีการแตกยอดที่ดี และมียอดที่แข็งแรงค่ะ และไม่เป็นเชื้อราด้วยค่ะ เพราะเมล็ดอะโวคาโดก็จะมีรสที่ค่อนข้างฝาดค่ะ กากของเขาเราก็สามารถนำมาใส่ กระถางต้นไม้หรือผักสวนครัวของเราได้เพื่อป้องกันแมลงอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และนี่คือเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากค่ะ เมื่อเรากินเม็ดอะโวคาโดเราอย่าไปทิ้งนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ